สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมถือโอกาสมาแนะนำเป็นเครื่องกำจัดควันนะครับเนาะเพื่อนๆจะได้เข้าใจในระบบของเครื่องกำจัดควัน รู้ขนาดของตัวเครื่อง รู้ว่าระบบมันเป็นยังไง รู้ว่าจะต้องเตรียมตัวอะไรยังไงบ้าง เกี่ยวกับระบบกำจัดควันหรือ after burner นะครับ ก่อนอื่นผมขอเท้าความไว้ก่อนว่า after burner เนี่ย เป็นเครื่องกำจัดควันนะครับเนาะใช้กำจัดควันในระหว่างการคั่วกาแฟ เครื่องกำจัดควันตามไซส์ที่เพื่อนๆได้เห็นตัวนี้เป็นเครื่องกำจัดควันขนาด หนึ่งกิโลกรัมหรือสำหรับเครื่องคั่วกาแฟขนาดหนึ่งกิโลกรัมนะครับ เครื่องกำจัดควัน เป็นเครื่องกำจัดควันไม่ใช่เป็นเครื่องกำจัดกลิ่น เพื่อนๆ หลายๆคนที่ถามที่ที่ไม่ได้ถามเข้ามาแล้วก็บอกแล้วก็มาซื้อไปใช้ ผมเลยต้องย้ำกับตรงนี้ไปก่อนว่าเครื่องกำจัดควันคือเครื่องกำจัดควัน after burner คือเครื่องกำจัดควันไม่ใช่เป็นเครื่องกำจัดกลิ่น ตัวกลิ่นเนี่ย มันจะหายไปอยู่ประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ตัวควันเนี่ยจะหาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผมก่อนอื่นผมมาแนะนำตัวเครื่องกำจัดควันก่อนนะครับเนาะเครื่องกำจัดควัน จะ ทำด้วยสแตนเลสนะครับเนาะความกว้างจะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ เซน กว้าง สี่สิบคูณสี่สิบห้า เซนรวม ปล่องไฟด้วยนะครับ ความสูงจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เซน ตัวด้านบนนี้จะเป็นปล่องนะครับ จะเป็นปล่องควันจะมีความร้อนขึ้นข้างบน เครื่องกำจัดควันเนี่ยเวลาเพื่อนๆเอาไปใช้แรงงานแล้วเนี่ยผมแนะนำว่าควรจะอยู่ในที่ร่ม ไม่โดนน้ำฝนเพื่อไม่ให้ฝนตกน้ำฝนหรือ ฝนตกเข้าไปในนี้นะครับไปโดนเขี้ยว spark ด้านในด้านในจะมีเขี้ยว spark อยู่นะครับเนาะควรจะอยู่ในที่โล่งด้านบนนี้จะมีลมร้อนออกนะครับผมไม่แนะนำให้เพื่อนๆไปเอาไปวางไว้หรือว่ายกให้สูงเอาไปใกล้กับ ฝ้าหรืออะไรพวกนี้เพราะว่าความร้อนที่มันพุ่งออกตรงนี้ค่อนข้างที่จะแรงมาก ตัวขนาดท่อตรงนี้จะอยู่ที่ประมาณสามนิ้ว ท่อด้านบนนี้จะอยู่ที่ห้านิ้ว ในกรณีที่เพื่อนๆจำเป็นที่จะต้องต่อ ปล่องขึ้นไปนะผมแนะนำว่าห้ามต่อสูงนะครับแล้วก็จะต้องมีหมวกตรงปล่องนี้ด้วยทำไมถึงห้ามต่อสูงเพราะยิ่งสูงเนี่ยควันหรือว่าตรงนี้มันจะอั้น มันจะมีผลกับระบบโฟลว์ลมในเครื่องคั่วกาแฟเหมือนกันครับ จากเครื่องคั่วกาแฟมาที่ after burner ตัวนี้นะครับเนาะผมเนี่ย มันจะต้องมีท่อเฟกอันนี้เป็นท่อเฟกตัวอย่างเฉยๆนะครับเพื่อนๆสามารถหาซื้อได้ทาง Shopee หรือ Lazada ได้เลยนะครับพิมพ์คำว่าท่อเฟก มันจะมีหมดไม่ว่าจะเป็นเฟกแข็งเฟกอ่อน จากท่อ จากตัวเนี้ยที่จะไปหาเครื่องคั่วกาแฟเนี่ยผมแนะนำว่าไม่ให้ไกลนะครับ เพราะยิ่งไกลเนี่ย มันยิ่งจะอั้น ลมที่มัน flow ควันที่มัน flow มาจากเครื่องคั่วกาแฟเนี่ยมาเข้าท่อตรงนี้เนี่ยมันจะอั้นผมส่วนตัวผมแนะนำว่าไม่น่าจะเกินไม่ไม่ควรจะไม่ควรจะสองเมตรไม่ควรจะเกินสองเมตรท่อควันที่เข้ามาเนี่ยควรจะเป็นท่อตรงห้ามตกท้องช้างนะครับตกท้องช้างหมายความว่ามันมาอย่างนี้ตกแล้วก็เลื้อยขึ้นมาเนี้ย นิสัยของควันก็อย่างที่เพื่อนๆทราบอะคือ เขาจะลอยขึ้นที่สูงเมื่อใดที่มันตกท้องช้างนั่นหมายความว่าลมมันจะงงมันจะมันจะเกิดการอั้นกันขึ้นมานะครับเนาะ ทำด้วยสเลดส่วนด้านบนนี้นะครับให้เพื่อนๆเติมน้ำด้วยนะครับ มันจะมีท่อด้านบน ตรงนี้นะครับเนาะ ให้เพื่อนๆเอาน้ำเข้าใส่ จุดประสงค์ที่เอาใส่น้ำนี่เพื่อไม่ได้เพื่อป้องกันความร้อนหรืออะไรพวกนี้นะครับเรื่องป้องกันความร้อนเนี่ยเป็นผลพลอยได้จุดประสงค์ที่เอาน้ำใส่เข้าตรงนี้เข้าไปเพื่อที่จะ ด้านในเนี่ยมันจะเหมือนกับเป็นถังสองชั้นนะด้านในด้านในเนี่ยจะเป็นห้องเผาไหม้ ใส่น้ำเข้าไปเพื่อป้องกันห้องเผาไหม้ยืดหดยืดหดเพราะว่า after burner เนี่ยมันมีความร้อนเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะร้อนเย็นร้อนเย็นสลับกันไปเพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่มันจะยืดหรือหดตัวมันมีพอยืดหดตัวเสร็จเนี่ยมันก็จะเกิดอ่า อ่าการ crack หรือการบิดตัวหรือบิดรูปของห้องเผาไหม้อ่ามันจะแตกหัก ได้ง่ายก็เลยใส่น้ำเข้าไปแค่นั้นเองครับผม เพื่อนๆคั่วกาแฟเสร็จเพื่อนๆก็พยายามที่จะเติมน้ำเข้าไปตรงนี้ด้วยนะครับเนาะก็ ด้านนี้นะครับ เป็น solenoid แล้วก็เป็นชุดเคี่ยว spark กล่อง spark จะอยู่ด้านในนี้ด้านใต้ของตัวเครื่องคั่วกาแฟนะครับ ตัวนี้จะเป็น ball valve ใช้สำหรับ หลีเร่ง ใช้สำหรับหลีเร่ง แก๊สนะครับ after burner ตัวนี้ที่ให้ไปนะครับเนาะจะมีตัว regulate ตัวนี้ติดไปให้ด้วยนะครับ เพื่อนๆมีหน้าที่เตรียมอยู่อย่างเดียวคือเตรียมถังแก๊สกับปลั๊กไฟ ปลั๊กไฟให้พร้อม ตัวตัวนี้คือตัวกล่อง spark นะครับเนาะสายจะยาวอยู่ที่ประมาณสักสามเมตร เดี๋ยวผมจะมาสาธิตให้ดูนะครับ ก่อนอื่นเพื่อนๆก็เสียบหัว ปรับแรงดันสูงเข้าไปนะครับเนาะแล้วก็เปิดถังแก๊ส อ่าแล้วก็เปิด เพื่อนๆก็ดึงกล่องตัวนี้ไปที่เครื่องคั่วกาแฟได้เลยนะครับ วิธีการใช้งานก็อย่างที่เพื่อนๆทราบ การเปิด after burner ตัวนี้ไม่จำเป็นต้องเปิดตลอดการคั่วนะครับเนาะหลังจากที่เพื่อนๆ drop เม็ดกาแฟลงไปใน cooling tray เอ้ย drop เม็ดกาแฟลงไปในถังคั่วแล้วคั่วไปเรื่อยๆเรื่อยๆในจังหวะไหนที่เพื่อนเห็นว่า มันเริ่มมีควันตรงนั้นน่ะให้เปิด ไม่จำเป็นต้องเปิดยิ่งเปิดยิ่งเปิดยาวๆก็เปลืองแก๊ส คำว่าเปลืองแก๊สนี่คือ หลีเร่งแก๊สเนี่ยเพื่อนๆสามารถที่จะหลีเร่งได้เองนะครับเพราะว่าการคั่วของแต่ละท่านไม่เหมือนกันบางท่านเนี่ยคั่วอ่อนคั่วแค่ประมาณคั่วกลางก็ไม่จำเป็นต้องใช้แก๊สเยอะไม่จำเป็นต้องเร่งไฟเยอะแต่บางท่านเพื่อนๆคั่วลึก คั่วเข้มจริงๆ ก็ ก็เร่งแก๊สเอาแรงๆนิดนึง อ่ะโอเคเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับตอนนี้ผมเปิดวาล์วก่อน เสร็จ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวปรับแรงดันแก๊สอีกตัวหนึ่งหลังจากที่แรงดันแก๊สในถังเนี่ยมันน้อยไปเรื่อยๆเพื่อนๆก็เปิดนะครับตอนนี้ผมเปิดไม่ได้แรงมากมายนะผมเปิดอยู่ที่เลขด้านนอกสุดนะครับเนาะ เป็นหน่วย พี เอส ไอ ก็ประมาณสักสองนะแค่นั้นเองอ่ะเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับ ถ้าเราจะเมื่อไหร่ที่เราต้องการเปิด เราเสียบปลั๊กเรียบร้อยละเราเปิดแก๊สเรียบร้อยละ ก็แค่หมุน เพื่อนๆดูตรงไฟเขียวนะครับ เพื่อนๆดูนี้ อ่ะ เดี๋ยวผมจะปิดก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะปิดนะครับ เพื่อนๆดูตรงเขี้ยวนะครับมันจะมีการ spark เกิดขึ้นแล้วก็แก๊สติดผมจะเปิดแล้วนะครับนับหนึ่งสองสาม ตรงนี้เพื่อนๆสามารถที่จะหลีเร่งได้อ่ะเดี๋ยวผมจะลองหลีเร่งจากตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ แต่ตอนนี้ผมเร่งแก๊สเร่งแก๊สเร่งแก๊สซึ่งการเร่งแก๊สเนี่ยถามว่ามันเผาควันได้เยอะขึ้นไหมมันเผาควันได้เยอะขึ้นนะครับแต่มันก็จะเปลืองแก๊สตามไปด้วยตอนนี้ผมหลีละหลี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  อ่ะการหลีเร่งแก๊สอันนี้สุดแล้วแต่เพื่อนๆ แล้วแต่ระดับการคั่วของเพื่อนๆเพื่อนๆสามารถที่จะปรับไว้ครั้งเดียวตั้งแต่ตอนแรก ตรงนี้ความร้อนค่อนข้างสูงเลยนะครับเนาะ เมื่อไหร่ที่เพื่อนๆ drop เม็ดกาแฟลงมา cooling tray แล้วเพื่อนๆก็ปิด ครับ การใช้งานมีแค่นี้จริงๆเลยครับ ถามว่าการต่อ after burner เนี่ยต่อยากไหมผมตอบตรงๆเลยไม่ยาก หนึ่งถ้าเพื่อนๆต่อ เอ่อเครื่องซักผ้าได้ เครื่องซักผ้ามันมีอะไรบ้างเพื่อนๆก็เตรียมถังแก๊สไว้ใช่ไหมครับเตรียมก๊อกน้ำไว้ เตรียม ท่อไว้ ท่อเดนน้ำทิ้งก็เหมือนกันครับหนึ่งเพื่อนๆมีปลั๊กไฟไว้ หนึ่งปลั๊กนะครับเนาะสองเพื่อนๆมีถังแก๊สเตรียมไว้เพื่อนๆซื้อท่อเฟล็ก ตัวนี้ เตรียมไว้สามนิ้วนะครับ ก็จบเพื่อนๆยกไปเสร็จ เพื่อนๆก็เตรียมปลั๊กไว้หนึ่งปลั๊ก ปลั๊กไว้หนึ่งปลั๊กเตรียมตัวนี้ไว้ เพื่อนๆไปเสร็จเพื่อนๆก็ หมุนเข้ามาเลยอ่ะอย่างตัวนี้อ่ะ ซึ่งตัวนี้ผมเตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ไปเสร็จเพื่อนๆก็เอาเนี้ยเสียบเข้ากับถังแก๊ส เอาปลั๊กไฟเสียบเข้าปลั๊กไฟ ต่อท่อควัน เปิดออนใช้ได้เลย ครับ ก็ผมมาอธิบาย การทำงานให้คร่าวๆตามนี้ เพื่อนๆข้องใจมีคำถามอะไรยังไง สามารถโทรมาหาผมได้เลยนะครับ ศูนย์ หก สาม เก้า หก เก้า สี่ หก สาม เก้า เดี๋ยวโอกาสต่อไปเดี๋ยวผมจะมาแนะนำสินค้าตัวอื่นให้ทราบอีกทีนึงนะครับผม ขอบคุณครับ ผมมาสาธิตถึงการใช้ afterburner ของเครื่องคั่วกาแฟ หนึ่ง กิโลกรัมนะครับ ตอนนี้ผมกำลังคั่วกาแฟ หนึ่ง กิโลกรัมอยู่ ผมพยายามคั่วให้เข้มนะครับ เพื่อให้เกิดควัน ควันจะถูกส่งผ่านมาที่ afterburner ตามคลิปนี้เลยนะครับ ตามคลิปนี้เลยนะครับ อ้าว เปิดเลยครับ ปิดครับ เห็นไหมครับ อันนี้คือเครื่องกำจัดควันขนาด หนึ่ง กิโลกรัมนะครับ เปิดเลยครับ ตัวนี้จะเป็นกล่องสามารถที่จะลากไปอยู่ที่ตัวเครื่องคั่วกาแฟได้นะครับ สายยาวประมาณ สาม เมตร อ้าว อีกสักครู่หนึ่งเดี๋ยวผมจะลองจุดให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ อ่า โอเคครับผม ขอบคุณมากครับผม